กราบพระบาทขององค์ผู้ทรงศักดิ์ เย็นยิ่งนักน้ำพระทัยแผ่ไพศาล ใต้ร่มบุญอุ่นห้วงแห่งดวงมาร ดุจสายทานหลังธรรมฉ่ำชื่นเย็น ปวงประชาอยู่ดีมีความสุข ทรงกำหนดปลดทุกข์ที่ทุกเข็น ลบรอยหมองผองชนพ้นลำเค็ญ ทรงบำเพ็ญบุญญาบารมี วันที่ห้าธันวามหาราช ประชาชาติชื่นชมสมศักดิ์ศรี ทั่วเขตแดนแผ่นดินต่างยินดี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าเด็กหญิงน้ำฝนจันยารัตน์ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสองวัดโลสุทธาวาส พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสองวัดโลสุทธาวาสอำเภอเมือง Ang Thong จังหวัด Ang Thong